ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน โดยเนื้อหาทั้งหมดที่จะนำมาเล่าให้ฟังนั้น อ้างอิงมาจากนิยายฉบับแปลไทย ซึ่งภาคนี้จะเป็นภาคที่สามนะครับ เราจะใช้โปรแกรมอ่านสังเคราะห์เสียงเป็นคนเล่าให้ฟัง หากทุกคนเข้าใจแล้วก็ไปรับฟังนิยายกันได้เลยครับ ตอนที่สิบสี่ ในที่สุดก็เก็บเงินครบแล้ว ถังวูหลินพลางวิ่งพลางกระโดดไปตลอดทาง เขาดีใจมากจริงๆ สามปีเวลาสามปีเต็ม เขาตีเหล็กอย่างอุตสาหะในทุกๆวัน เขาตีโลหะครั้งแล้วครั้งเล่า ก็เพื่อหาเงินให้ได้มากพอมาซื้อวิญญาณภูตไม่ใช่หรือ ถึงแม้ว่าเขาจะคำนวณได้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ว่าเดือนนี้เขาจะเก็บเงินได้ครบแต่ในยามที่ได้รับเงินก้อนนี้มาจริงๆเขาก็ยังดีใจจนอยากร้องตะโกนออกมาดังๆ สามหมื่นเหรียญสหพันธรัฐ ถือว่าเป็นจำนวนไม่มากนักสำหรับครอบครัวที่มั่งคั่ง แต่สำหรับเขาที่เพิ่งมีอายุเพียงเก้าปีแล้วนั้น นี่เป็นสิ่งที่เกิดจากหยาดเหงื่อจากการทำงานมากกว่า หนึ่งพัน วันของเขาเชียว เขาจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองขยับค้อนตีโลหะเพื่อเงินก้อนนี้ไปทั้งหมดกี่ครั้ง และยิ่งจำไม่ได้ว่าหยาดเหงื่อของตนนั้นไหลออกมามากเพียงใด ตอนนี้ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว ความรู้สึกประสบความสำเร็จนี้ ความรู้สึกตื่นเต้นดีใจนี้ ไม่สามารถหาคำอะไรมาอธิบายได้เลยแม้แต่น้อย พลังวิญญาณของเขาใกล้ถึงคอขวดแล้ว และสามารถซื้อวิญญาณภูตได้แล้ว ช่วงนี้เขาคิดคำนวณอยู่ทุกวันในที่สุดก็ทำสำเร็จก่อนที่พลังวิญญาณจะถึงขั้นสิบ และก่อนที่จะเรียนจบ สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่า เขาใกล้จะได้เป็นผู้ใช้ภูตที่แท้จริงแล้ว ถึงแม้ว่าถังวูหลินจะชอบการตีเหล็กมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาคิดจะยึดการตีเหล็กเป็นอาชีพ ความใฝ่ฝันของเขาคือการเป็นผู้ใช้ภูต และเขายังหวังอยากจะเป็นผู้ขับหุ่นจักรกลในอนาคตด้วย เด็กผู้ชายทุกคนล้วนมีความฝันที่คล้ายคลึงกัน แต่ทว่าคนที่จะพยายามเพื่อทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงอย่างเขาจะมีสักกี่คน ความขยันหมั่นเพียรสามารถเติมเต็มจุดด้อยได้ ในสามปีนี้ถังวูหลินจำประโยคนี้จนขึ้นใจและปฏิบัติตามมาโดยตลอด ตอนนี้ในที่สุดเขาก็ได้เห็นแสงแห่งรุ่งอรุณแล้ว ท่านพ่อท่านแม่ข้าเก็บเงินครบแล้ว ข้าเก็บครบแล้ว ถังวูหลินวิ่งปราดเข้าประตูบ้านด้วยความเร็วพร้อมกับส่งเสียงตะโกนดังลั่นด้วยความตื่นเต้นดีใจ หน้าเอ๋อนั่งอยู่ที่ห้องรับแขกพร้อมกับอมอมยิ้มที่ถังวูหลินซื้อให้นางไว้ในปาก พี่ชาย ท่านเก็บเงินได้มากพอที่จะซื้อวิญญาณภูตแล้วหรือ นางเข้าใจความตื่นเต้นดีใจของถังวูหลินดี อืม ข้าเก็บครบแล้วมีสามหมื่นแล้ว ถังวูหลินรีบควักเงินออกจากกระเป๋า แล้ววางไว้บนโต๊ะ จากนั้นจึงรีบวิ่งกลับห้องของตัวเอง รื้อกล่องเหล็กใบหนึ่งออกมาจากใต้เตียง แล้ววิ่งกลับไปยังห้องรับแขกเขาเทเงินทั้งหมดในกล่องเหล็กออกมา หนึ่งร้อย สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองหมื่นเก้าพันหก สองหมื่นเก้าพันเจ็ด สามหมื่น สามหมื่นสองร้อย ยังมีเหลืออีกสองร้อย น่าเอ๋อให้เจ้าหนึ่งร้อยไว้ซื้อของกินอร่อยอร่อย เมื่อมองดูเงินกองใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้า ใบหน้าเล็กๆของถังวูหลินก็พลันขึ้นสีแดงด้วยความตื่นเต้นดีใจ หลางเย่กลับจากที่ทำงานแล้ว เมื่อได้ยินเสียงตะโกนของลูกชายจึงออกมาจากห้องครัว ถังจือหลันเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานและเข้าประตูบ้านมา เมื่อได้ยินเสียงตะโกนดีใจของลูกชาย และมองดูธนบัตรที่กองอยู่เต็มโต๊ะ ดวงตาของทั้งสองสามีภรรยาก็ร้อนเผาขึ้นมา เด็กคนนี้พยายามมาอย่างหนักมาก ในขณะที่เด็กวัยเดียวกันกำลังละเล่นอย่างสนุกสนาน เขากลับเริ่มทำงานหาเงินเองแล้ว หลางเย่เดินไปข้างกายสามี ออกแรงตีที่ไหล่ของเขาเบาๆแล้วจึงหลบหน้าไป ไม่อยากให้เด็กๆเห็นตัวเองที่กำลังร้องไห้ ข้าคิดอยู่แล้วว่าเจ้าต้องทำได้ ลูกพ่อเจ้าเก่งที่สุดเลย ถังจือหลันตบหลังของภรรยาเบาๆ แล้วจึงเดินไปหาถังวูหลินด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มพร้อมโอบไหล่ของเขาไว้ แล้วยกนิ้วโป้งขึ้นอย่างชื่นชม ท่านพ่อ หากข้าฝึกจนบรรลุขั้นสิบแล้ว ก็ไปซื้อวิญญาณภูตได้แล้วใช่ไหม ถังวูหลินกล่าวด้วยความตื่นเต้น ใช่แล้ว ถึงตอนนั้นพ่อจะไปกับเจ้าเอง ไม่สิ เราจะไปกันทั้งครอบครัว ลูกพ่อเจ้าจะได้เป็นผู้ใช้ภูตแล้วพ่อภูมิใจในตัวเจ้ามาก ความดีใจที่เอ่อล้นนี้ทำให้ถังวูหลินไม่อาจสงบใจลงได้แม้ในยามที่ฝึกสมาธิ หน้าเอ๋อนอนหลับไปแล้ว แสงพระจันทร์และดวงดาวในค่ำคืนนี้สุกสากาวเป็นพิเศษ พรุ่งนี้จะต้องเป็นวันฟ้าโปร่งอย่างแน่นอน ถังวูหลินย่องลงจากเตียงอย่างเงียบเชียบ ความตื่นเต้นในใจนั้นมากจนเอ่อล้น ทำให้เขาไม่อาจเข้าสู่ห้วงนิทราได้ เขาเดินไปจัดผ้าห่มให้หน้าเอ๋อเพื่อให้ผ้าห่มนั้นปกคลุมร่างกายอันบอบบางของนางเพราะนางมักจะนอนดิ้น ท่านแม่บอกว่า เมื่อตัวเองอายุสิบปีในปีหน้าก็จะนอนห้องเดียวกับหน้าเอ๋อไม่ได้แล้ว ถึงเวลาก็ต้องยกห้องให้หน้าเอ๋อ ส่วนตัวเองต้องย้ายไปนอนที่ห้องรับแขก แต่ว่า เพราะอะไรกันล่ะ เมื่อคิดถึงตรงนี้ถังวูหลินก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เขาชอบที่จะได้ลืมตาแล้วมองเห็นหน้าเอ๋อในทุกๆวันเสียมากกว่า เขาเปิดประตูอย่างระวัง ถังวูหลินย่องออกไปด้วยเสียงที่เบาที่สุด เขาจะออกไปเดินเล่นให้จิตใจของตัวเองสงบลงบ้าง แล้วค่อยกลับมาทำสมาธิอีกครั้ง เขาเปิดประตูและปิดประตูโดยที่ไม่มีเสียงอะไรดังขึ้นเลยแม้แต่น้อย จากนั้นเขาก็เดินออกไปอย่างเงียบๆ แสงจันทร์ที่สุกสากาวสาดแสงลอดหน้าต่างเข้ามาในห้องตกกระทบบนร่างของหน้าเอ๋อ พระจันทร์ในคืนนี้สว่างเป็นพิเศษ แสงจันทร์ที่ตกกระทบบนผมของหน้าเอ๋อสะท้อนแสงสีเงินทอประกาย ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่อง ทันใดนั้นก็มีแสงอ่อนๆลอยออกมาจากตัวของหน้าเอ๋ออย่างเงียบเชียบ สีเหลืองสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีม่วงสีทองสีเงิน แสงทั้งเจ็ดสีสลับกันส่องประกายระยิบระยับ หากในตอนนี้ถังวูหลินยังอยู่ภายในห้อง เขาจะต้องได้เห็นภาพที่ไม่ธรรมดานี้อย่างแน่นอน ร่างกายของหน้าเอ๋อสั่นสะเทือนเบาๆ หลังจากแสงเจ็ดสีนี้สว่างวิบวับอยู่ชั่วครู่ ก็เริ่มหายเข้าที่หว่างคิ้วของนาง จนเวลาผ่านไปครู่ใหญ่นางถึงได้สงบลงอีกครั้ง แสงจันทร์ยังคงสาดส่องดังเดิม แสงสว่างที่อ่อนโยนบนตัวนางก็หายไปแล้ว ร่างกายอันบางเล็กของนางดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เหมือนว่าความสูงที่แทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลยในสามปีที่ผ่านมาจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากภายในเวลาเพียงชั่วข้ามคืน การสั่นสะเทือนได้สิ้นสุดลงแล้ว ลมหายใจของหน้าเอ๋อกลับมาสม่ำเสมออีกครั้ง แต่คิ้วของนางกลับขมวดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่อาจรู้ได้ ราวกับว่ากำลังอยู่ในห้วงความฝันที่ไม่ดีนัก อากาศในยามค่ำคืนเย็นสบายเป็นพิเศษ เขตพลเรือนที่ถังวูหลินอาศัยอยู่มีสวนขนาดเล็กอยู่ เขามักจะพาหน้าเอ๋อมาเล่นที่นี่ในช่วงปิดเทอมเสมอ เมื่อเดินเข้าไปในสวน ก็เหมือนมีคลื่นพลังบางอย่างชักจูงให้เขาเดินมาถึงสนามหญ้าที่เต็มไปด้วยหญ้าสีฟ้า เมื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ที่มีกลิ่นหอมของพืช รอยยิ้มที่บ่งบอกความพึงพอใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขานั่งขัดสมาธิลงบนพื้น เสียงแมลงร้องที่แผ่วเบา อากาศที่ออกจะเย็นเล็กน้อย แสงจันทร์และดวงดาวที่ตกกระทบบนตัวเขาทำให้เกิดแสงอ่อนๆขึ้น และแล้วความกระวนกระวายในใจของเขาก็ค่อยๆสงบลงทีละน้อย จนเข้าสู่สภาวะการฝึกสมาธิในที่สุด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สามารถรับฟังได้ในตอนหน้านะครับ